เอาแม่พี่อรทัยไล่มาแต่แม่เออ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
ไปแล้วไปแล้วพี่อรทัย เออเออแล้วเป็นหยังคือแล่นตะเลิดแม่เจ้าของอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะเออเออ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆนะคะมาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าว พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel ค่ะ ไปพุ่นแม่ไปอาบน้ำนะแม่พุ่นแม่อุ้ยแม่แล้วสิอาบน้ำหมดก่อนเหรอ แน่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  เอาแม่พี่อรทัยไล่มาแต่แม่เออ โอ้ยพี่อรทัยก็เลยสิอาบน้ำบ่แล้ว เออ เออ แม่เล่นน้ำสิหมดอ่างแล้วแม่ อย่าห้องแล้วสิห้องเฮ็ดหยัง <laughs> หลงแม่ หลงแม่หลงแม่ เอาพี่กระไตมาและบัดนี้ไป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  ไปเลยพุ่นเออไป ไปพุ่นแม่หวี อ่าลูกพ่อใหญ่เสมแม่ ลูกพ่อใหญ่เสมหลงแม่และบัดนี้ ไป พุ่นน่ะ <laughs> แล่นหนีน้ำ <laughs> โอ้ยแล้วสิได้ลงบ่อ่างพุ่นน่ะน้ำเต็มอ่างอยู่พุ่นแม่แม่ตายเล่นสิเบิดแล้วแม่ ไป ไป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 อาบน้ำนะแม่เร็วๆ ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเนาะ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้ยลูกสาวข่อยแวะ อ่าไปหาพี่หอดบ่องเลยบัดนี้ มันผิดแม่มันผิดแม่ เออ คุณแม่แม่เล่นน้ำอยู่ทวนทวนอยู่แม่อ่า อุ้ยลูกเขาแม่ เออ แม่ตายแล้วสิเล่นน้ำเมื่อที่จากได้นี่ฮะ ไป ไปเลย <laughs> ไปเลย ไป ไป ไปเลยไปเลย เออไป
ไปพุ่นไปพุ่น
ไปลงน้ำเลย
ไปไปอาบน้ำไปอาบน้ำนั่นเลย
<laughs> หนีอีกแล้วแม่หยังคือจังหนีน้ำคักแต่ว่า เออ ต้องฉีดให้เปียกกัน ถ้าบ่เปียกบ่แล้ว บ่ให้ของอีก <laughs> เอา ทำพิธีของช้างน้อยนะคะนี่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาเอาแล้ว แม่มาเอาแล้วแม่มาเอาแล้วสิไปหาพี่อรทัยนะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ข่อยละเมอยน้ำเด็กหน่อยเด้พี่น้องเอ้ย ตายตายตายน้ำบ่ทันได้ได้อาบเลย แล่นฟ้าตายตัดขวาอยู่ <laughs>
เอ๊ะถอยได้พออาบน้ำมาดิ
ลูกบ้านได้อาบน้ำเลย อาบน้ำอาบน้ำต้องได้เฮ็ดจังสี่ไว้ค่ะจังสี่อาบได้เออ กันบ่พ่วงไว้อาบบ่แล้วนี่เบิ่งวะเบิ่งวะเบิ่งวะ แล้วสิถอยหนีไปหยังก็ว่า
ถอยไปทั้งพี่ได้ถอย ออกหลังบ้านทั้งพี่เลย
มาพี่มาพี่มาพี่มาลูกมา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 
ดากก็เปียกนะแม่ เห็น เออ
อืม เมื่อยน้ำเด็กหน่อยตัวละ แล่นพกวกหน้าพกวกหลังอยู่ เด็กป่วน
มาปิดน้ำเลย มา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 
สุดๆเลย
ไปไปถอยไป
นะอาบน้ำแล้วแต่งตัวแล้ววันนี้เป็นผึ้งแค่ครึ่งตัวนะคะนั่นนั่นนั่นเล่นดินเสยนั่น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 เอาแล้ว
กำลังดำงามนี่ไหม
<laughs> อุ้
กำลังดำดำดีลุกขึ้น
ย อ่าอ่าอ่า
ไม่เงี้ยตูดเด้
อ่าอ่า
แล้วเล่นดิน
เล่นบักสินอนเกียกเอาเลยวันนี้แหม่หืม
มา นั่นไปขาไปยังมาเล่นนี่
มันเป็นจังสั้น โอ้ตัวยางบังสางเบิด คำว่าไทยเอาผู้ใหญ่สีมตัวนี้
มา
หัก เฮ้ยดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะเตะดินแล้วนอนจ้อยนั่นนี่ว่าละตัว นี่
เอา
นี่ผึ้งน้อยเกียกดินแล้วนี่นี่ อย่านอนอุ้ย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 อ่ะอ่ะ
กระโปรงสวยนี่แม่
โอ้ยเปื้อนหมดเลย
เฮ้ย ไป
โอ้ยมีการบนดินอีกโอ้ยใบเขา
อาบน้ำบางอย่างสวยเลยแม่โอ้ยมันออกหลกเลย
ตาย โอ้ยชุดกระติดขี้ดินเบิด
ปะ เดี๋ยวกลับมาค่อยกิน ปะปะปะ หักเอา
โอ้ย
นี่
นั่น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 ลากมาหยัง
อาบน้ำบักอย่างดีเลย
<laughs> โอ้ย
มันออกหลก
ผึ้งอะไรเนี่ยผึ้งแดงเหรอ <laughs> ผึ้งถือไฟเหรอฮะ <laughs> อู้ยนั่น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 หาลายสินอนอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ ปวดกระโพดเนาะ นับวันยิ่งเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะนี่ พัฒนาการของหนูนี่ เบิ้งเบิ้งปาดหน้าปาดหลังอีกแล้ว สายปาด สายปาดสายป่วน
ลูกเงินขายเขาจะได้ขายบ่ ขายใจ ไปไปเขา น้ำหากันละสร้างไปพุ่น นี่มันยางมันโป่งเยอะเลยพุ่นนี่ก็ได้
น้ำโมหายตีเขาลักตี
เอ๊ะกำมูติศาสตร์
เออหูอยู่ เขาลักสั่งเขาลักสั่งพอคุณหนีแล้ว น้ำโมหน่อยหาย เจ้าของบ่อยู่เขาลักสั่ง เจ้าของไปไถหน้าบ่กำลังมา
ว่าตั้งหยาเขา ต่อไปตั้งไหนอีกต่อเนี่ย
ชึบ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  ฮะฮะพ่อผู้ใดหรอ
กระดิ่งคือดังดีแต่มึงเจ้า
มาแล้วมาแล้วไอศครีมมาแล้ว ไอศครีมมาแล้ว เรามาเจอกันอีกแล้ว
เวลาเวลา
เรามาเจอกันอีกแล้ว
ที่มิ่งก็ได้
<laughs>
ไป
มามา อวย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 
ไว้ก่อนค่อยลดลง
โอ้มือนี้พ่อลูกได้ใส่แว่นตา
เฮ้วะ
เท่ครับ
<laughs>
แว่นตาตัวนี้ใส่ได้ทั้งพ่อทั้งลูกครับ
ผลไม้หมดไหมครับคุณวะ
<laughs>
สูงกว่าอ้วนย่างจริง
จูงยัง จูงไง
เบิ่ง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 หางเพิ่น หางมิ่งไงเพิ่นอันตีอันแม่ตายไว้บ่ให้เขาออกก่อน
อาบน้ำบอกย่างนี่น้อย
พึ่ง พึ่งน้อยครึ่งตัวค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
ปีกหนูหักแล้วค่ะ
มาบ่อันนั้นมาไป อันนั้นมาไป เอ่อที่เข้ามาไป ไม่มีไม่ให้ดอก
<laughs> โอ้บ่ฮู้บ่ฮู้เนาะหมายความว่าหยังเนาะโอ้ยจี้เผาชุดตรุษจีนโอ้ มาพี่มาพี่
พี่รู้พี่รู้
กลับขึ้นไปน้ำพี่มิ่งเกิน ชึบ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 
ค่ะไปตรงที่หนึ่งก่อน
เฮ้ยเฮ้ยหมุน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 เออ บ่ยอมได้นี่บ่ยอมได้นี่ได้ออกหลังทีบ่ยอม
ไปหาบ่ได้เอาอันนี้มาตัดงาใหม่ อันนี้ออก เอาไม่ตีออกมา
ตามตูดตามตูดพี่มิ่ง โอ้ยเบิ่งยางพี่มิ่งยางตามตูดพี่เจนเลย
เดี๋ยวจะไป คนทำอะไรมาจานหน่อยน้อยอ่ะ
เชอะเชอะเชอะ
ป้าพออ้วนออกกำลังกายมึงไขมันแล้วออกกำลังกายหุ่นดีเลย
ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ เออน้ำมันเราย่อยไหม น้ำมันเราออกไหม
อ่ะ
ตรงไหน
งาน้ำผึ้ง
เอาบ่
หอม
<laughs> เป่าติ เป่าน้ำมนต์ให้มันพี่เจนติ
เฮ้ย เฮ้ย
ตอดรถตอดรถตอดตุน <laughs> สายปาด
โอ้ยสิพาพอดุดไปยังงามใหม่
เออ เออเดี๋ยวพอกันลงมาเดี๋ยวเดี๋ยวงาไม่ที่ซอยพอลงเลยนั่นแหม่ห่วย
มองนั่นนี่พอดีเลย
เออ นั่น เขาป้าอีกแล้วเด็กหน่อยนี่เนาะ
ย่ำย่ำแดดก็ฮ้อนอยู่บัดย่ำบดก็ค่ำเลย
ฮึดฮึดฮึด
พี่ฟุกพี่ฟุก
ส่งพี่มิ่งกลับบ้านนะคะ เบิ้งเบิ้งเบิ้งไอ้ไหนกินบ่ได้แม่นบ่ ถือเล่นน่ะ อืม จะถึงบ้านพี่มิ่งแล้ว
เลี้ยงดากเลี้ยงก้นกระโปรง
กระโปรงปาดหน้าปาดหลังดีโพดกระโปรงแล้วไปหมดอีกแล้ว รวยใต้รวยขวาอีกแล้วไปอีกแล้ว เอากาแฟมาจังไดลอยมาจังไดกาแฟ อืม เฮ้ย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  โย มาถึงบ้านแล้วมาถึงบ้านแล้ว ส่งพี่มิ่งถึงบ้านแล้วจ้า เดี๋ยว ใบข้าวก็จะไปต่อนะคะแม่แม่เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่จ้าคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย